Devas Natural คอมไทยระดับโลก
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเดว่าทุกคนนะครับผมบอลนะครับวันนี้ผมอยู่กับการ์ดจอ2ตัว2รุ่น จากค่ายแดงนะครับเป็นการเปรียบเทียบกันระหว่าง W2001 กับ W4001 แน่นอนครับ W2001 มีราคาค่าตัวที่ถูกกว่าสเปคน้อยกว่าในบางส่วนอาจจะเท่ากัน W4001 ราคาค่าตัวสูงกว่าสเปคดีกว่าบางอย่างนะครับบางอย่างเท่ากันเหมือนกันเช่นกัน W4001 นะครับมาแทน V4009 ซึ่งเรียกได้ว่าเป็น AMD FirePro ที่ขายดีที่สุดของทาง Deva Natural เรานะครับ ถึงแม้ว่ามันจะแพงกว่าทำไมมันขายดีกว่า วันนี้เรามาพบกับคำตอบของรุ่นใหม่ล่าสุดของมันทั้งคู่นะครับกับ 2001 4001 ตัวนี้นั่นเองนะครับก่อนอื่นนะครับผมจะพูดถึงสเปคโดยเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างเจ้า W2001 กับ 4001 ตัวนี้สำหรับแรมที่ติดตัวมานะครับทั้งคู่มีแรมติดตัวมา2 GB ด้วยกันนะครับแต่ตัวหนึ่งครับ W2001 เป็น DDR3 W4001 นะครับมีสเปคที่สูงกว่าเป็น DDR5 นั่นเองนะครับทำให้นะครับ Memory Bandwidth นะครับที่ได้ออกมาเจ้าตัว W2001 นะครับได้อยู่ที่ 28 ประมาณ 28-29 กิกะไบต์นะครับต่อวินาทีแต่เจ้า W4001 นะครับทำได้ถึง 72 กิกะไบต์ต่อวินาทีเห็นได้ว่าเพียงแค่เปลี่ยนชนิดแรมนะครับจาก GDDR3 เป็น GDDR5 ก็ทำให้ Memory Bandwidth ที่ทำได้นะครับแตกต่างกันเกิน 1 เท่าตัวเลยทีเดียว ประสิทธิภาพนะครับที่ทำออกมาได้นะครับเราวัดด้วย floating point นั่นเองนะครับสำหรับ W2001 จะทำได้ทั้งหมด 403 กิกะฟลอปนะครับต่อวินาทีแต่เจ้า W4001 นะครับทำได้ถึง 645 กิกะฟลอปต่อวินาทีก็เรียกว่าแรงกว่ากันราวๆ 50% เลยทีเดียวนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อครับ ให้ดูเทียบกันเลย ถึงแม้ว่าขนาดของตัวการ์ดนะครับจะมีขนาดพอๆกันเป็นการ์ดแบบเล็กนะครับสามารถ วางไว้ในสามารถติดตั้งในเคสแบบ small form factor ได้แต่ว่าเจ้า W4001 นะครับก็มีพอร์ตการเชื่อมต่อกันด้วยกันถึง 4 พอร์ตเลยรองรับการเชื่อมต่อหน้าจอพร้อมกันถึง 4 หน้าจอเลยทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่าพอร์ตที่ติดตัวมาจะเป็น Mini Display Port นั่นเอง W2001 นะครับเป็นรุ่นเล็กกว่าก็เลยมีการเชื่อมต่อหน้าจอนะครับได้พร้อมกัน 2 หน้าจอโดยมีพอร์ตที่ติดตัว มานะครับเป็น Display Port ธรรมดานะครับแต่ไม่ว่าจะเป็น Display Port หรือ Mini Display Port นะครับจอภาพรุ่นใหม่นะครับที่ออกมาในปัจจุบันก็จะรองรับมาตรฐาน การเชื่อมต่อแบบใหม่นี้เป็นอย่างดีแต่ถ้าจอภาพนะครับท่านใด ของท่านใดนะครับที่ยังไม่มีพอร์ตการเชื่อมต่อที่เป็น Display Port หรือว่า Mini Display Port นะครับก็ไม่ต้องเป็นกังวลไปเพราะว่า ภายในกล่องนะครับก็มีสายแปลงให้อยู่แล้วนะครับจากที่ได้เห็นในคลิปรีวิวนะครับของเจ้าตัว W2001 หรือว่าคลิปรีวิวของ W4001 นะครับก็มีสายแปลงแถมมาให้สามารถใช้งานกับจอภาพที่ท่านมีได้เป็นอย่างดีครับทั้งคู่นะครับเนื่องจากว่าที่เป็นการ์ดจอใน AMD FirePro ในรุ่นใหม่ Generation ใหม่ล่าสุดนะครับทั้งคู่รองรับความละเอียดระดับหน้าจอแบบ 4K เรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับว่าต่อไปนะครับท่านใดมีหน้าจอ 4K เอ๊ะการ์ดจอเรารุ่นเล็กราคาไม่แพงมากจะแสดงผลที่ 4K ได้ไหม W2001 W4001 ตัวนี้รองรับเป็นอย่างดีครับผม การ์ดจอ 2 ตัวนี้นะครับจะเห็นได้ว่าขนาดใกล้เคียงกัน แน่นอนครับต้องการพื้นที่ในการติดตั้งนะครับภายในเคส 1 สล็อตเท่ากันเพียงแต่ว่าจะมีเรื่องของการกินไฟนะครับอัตราการใช้พลังงานที่แตกต่างกันในระดับหนึ่ง W2001 นะครับมีอัตราการใช้ไฟอยู่ที่ 26 วัตต์ แต่ W4001 ครับ 50 วัตต์ก็เรียกได้ว่าทั้งคู่ก็ไม่ได้ใช้ไฟเยอะทั้งคู่ รองรับการทำงานแบบ 24/7 ได้เป็นอย่างดีครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความร้อนเลย ต่อไปนะครับก็เป็นผลการทดสอบนะครับระหว่างเจ้า 2 ตัวนี้นะครับว่าเอ๊ะมัน W4001 มันรุ่นใหญ่กว่าสเปคก็ดูมากกว่าแล้วถ้าเกิดทำงานจริงแล้วออกมาเป็นยังไง ต้องไปดูกันครับของผลการทดสอบจากโปรแกรม SpecView Perf 12 เชิญรับชมได้เลยครับ จากที่เพื่อนๆได้ชมจบไปนะครับก็เป็นผลการทดสอบของโปรแกรม SpecView Perf 12 นั่นเองนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่า W4001 ทำผลงานได้ดีกว่า W2001 นะครับโดยเฉพาะนะครับโปรแกรมอย่าง Maya นั่นเองนะฮะ สำหรับท่านใดนะครับที่เอ๊ะดูผลทดสอบแล้วโอเคผลทดสอบมันดีกว่าแล้วเวลาใช้จริงล่ะเป็นยังไง ผมแนะนำครับ หยิบไฟล์งานโปรเจกต์ของท่านเข้ามาเลยครับเข้ามาที่ Deva Natural ที่สุขุมวิท 101/1 นะครับเรามีเครื่อง Workstation พร้อมกับการ์ดจอ 2 ตัวนี้หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น FirePro Quadro ให้ท่านได้ลองทำงานก่อนจะซื้อหาไปใช้จริงเลยนะครับก็เรียกได้ว่าสบายใจได้หายห่วงนะครับ ย้ำกันอีกครั้งครับกับประกันของ Deva Natural ครับเป็นประกันแบบพรีเมียม warranty เสียเปลี่ยนตัวใหม่ทันทีไม่ต้องรอเคลมก็ 2 ตัวนี้นะครับมีประกันแบบพรีเมียมติดตัวไปเลยสำหรับวันนี้นะครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับในการเปรียบเทียบการ์ดจอรีวิวดีๆครั้งหน้าจากทาง Deva Natural ครับสวัสดีครับ
Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก